สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วเรียบร้อย
เริ่มแล้วเหรอ
เอาเหรอ
หนึ่งสองสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน
สวัสดี เข้าแล้ว
โอ้ยขอโทษ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พรุ่งนี้มีใครไป พี อาร์ ไหมคะ
โอ้ยถามเร็วไปป้ายังไม่เข้ามาเลย
โดเดโมคิมิกา
สุกี้
สุกี้
เขาบอกว่า อุ้ยคนสวยเพียบเลย อันนี้จริง
อุ้ย
จริงปะ
อันนี้อันนี้พูดเรื่องจริงเกิน
เดี๋ยวคนป่วยเพียบเลยอ๋อไม่ได้แต่งหน้า
ไม่ได้แต่งหน้า
มาคุณคุณว่าอะไร
ผมคิดถึงพวกคุณจริง
คิดถึงก็ต้องมาหาพรุ่งนี้หรอป้า
ๆแน่นอนพรุ่งนี้มาไหม
โอ้
โคตรจะ
แล้วควรถอยไปอีกว่ามันจะเต็มเฟรมอะ
ไม่เห็น
เออไม่เห็นเม็ดเลยล่ะ
เอ้ยหนูอ่านให้มา
อ่ะมามา
คิดถึงจัง เย่เย่เย่มาแล้วเจอกันที่เดินสายนะครับ คิดถึงคิดถึงอ๋อหวัดดีจ้ามาครั้งแรกครับไฮ กรีดน้องเจ้าหวัดดีครับพี่ลูกศรทรงซ้อไม่ง้อเสีย คนป่วย คนป่วยเยอะจังเลยครับ
โอ้ย
รูปปกไลฟ์น่ารักจัง สวัสดีครับเพิ่งมาดูไลฟ์ครั้งแรก
เฮ้ยคนดูสามสามสามไหมไม่สาม
こんにちは 안녕 ค่ะ โหมากันเป็นหมู่คณะเหม่งน้องบาย อุ้ยตำรวจเต็มเลย
อุ้ยตำรวจเต็มเลย
ชุดนี้สิทธิ์เหรอการ์ตูนมาอ่านใกล้ๆไหมลูกทำ
อยู่นี่นะคะ
กาชาทำตัวปกติสักวันครับ อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทันแล้วเยอะ
ขอชอบคนเสื้อสีดำกับเสื้อสีขาว
เอางี้นะเหตุผลที่ต้องไป พี อาร์ พรุ่งนี้ข้อหนึ่งพี่ลูกศร
เพราะจะได้เจอพวกเรา
ใช่
ใช่
แล้วเราแล้วเราหลายๆคนได้ blocking ใหม่ทุกคนหนูมีเรื่องจะเล่า <laughs> ทุกคนหนูมีเรื่องจะเล่า blocking นี้จะ blocking หนูใช้แรงที่สุดแต่หนูเคยเกิดวะแต่แต่ไม่ใช่แต่บอกว่า
เดี๋ยวเขาไม่จ้องมาแล้วเนี่ย
ใครก็ได้อ่านคืออ่านได้
บราวนี่เมื่อวานอร่อยไหม
เออไหนบอกว่าจะเก็บไว้ให้กินเก็บไว้ให้กินยัง
ทิ้งไปหมดแล้วรสชาติ
สุนัขไม่รับประทาน
ไม่เห็น
ได้ออกทีวีด้วยดีใจด้วยนะ
โอ้ my god ได้ออกทีวีด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อไทยพีเอสป่ะ
อะไรดี
เคยดูตอนเด็กๆเขาไม่เหลือเชื่อตอนนี้ได้ขึ้นแล้ว
เออไอ้เมื่อวานอะที่ทำบราวนี่อะมีคนบอกว่าที่หนึ่งเคยทำบราวนี่นะแต่ไม่คุ้นที่น้องหลายใจนะหลายใจนะ
คิดถึงการ์ตูนข้าวเจ้าโรสจังคิดถึงหลายคนจังอ่ะ คิดถึงเหมือนกัน คนคนละคนละแนวเลยสองคนนี้
บาร์นี่เกลือนะ
บราวนี่เกลือนะ
มันไม่มีรสชาติ
สรุปใครไลฟ์ครับ ไลฟ์
เราไลฟ์
นี่คือ
สรุปใครไลฟ์
นี่คือไลฟ์ของการ์ตูนแอดพี่โรสและพี่ลูกศร
และอิงชา
อ๋อมองไม่
และพี่ข้าวเจ้าและบาย
และบาย
มีกี่คนในเนี้ยหนึ่งสอง
อ่านไม่ออก
แป๊บนึงแป๊บนึง
สามสี่ห้า
มานี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีคนบอกว่าดีรถหล่อจังครับ
อุ๊ยตายแล้ว
พี่พี่
อ๋อได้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 
พี่มีคนมีคนขอ
เอาจริงเหรอ
ชื่ออะไร
หวยอ่ะ มีคนขอหวย
มีคนขอหวย
หกคนพอดีเลย
สองคน คนละเลข
คนละเลข
อ่าคนละเลขใครก่อน
อ่ะเอาการ์ตูนก่อน
ไม่พี่พี่ลูกศรก่อนเลข
ศูนย์หกทำไม เอาเราเป็นรุ่นหก โอ้
เอ้ย
ยหกศูนย์ค่ะเราอยู่หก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 
หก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 หมดเลย รถไม่แคปใช่ไหม
โอ้ my god
แคปไม่ได้ค่ะ
อ้าว แค่ไม่ได้อ่ะ
อันไม่ครั้งนี้ไม่แคปครั้งนี้ถ่ายเลย
ถ่าย
แล้วหัวหน้ามาเหรอ
เดี๋ยวคนดูตกใจไม่เป็นไร
ยังยังยัง หกศูนย์
เต้นโคย
ศูนย์หกหกศูนย์หกหก
ได้ทุกคนขอไปแกะก่อนนะ ขอไปเตะโคย
โคยโคยอะไร
ฮะ
มันชื่อโคย โคยไง
ชื่อเพลงมันคือ เคโอ
ก็
ไอ
โคยไง
อะไร อะไรก็ไก่ก็ไก่เอ็งพูดอะไรออกมาวะ
อะไรก็เมื่อกี้ก็พูดว่าโคย
เกา เกา
เกา
เออคัน
โคยเดี๋ยวไปแกะแล้วทุกคน
ขอคำแนะนำหน่อยค่ะจะสมัครรุ่นเจ็ด
ต้องต้องถามใครอ่ะอันนี้ถ้าสอนเป็นเจ็ดต้องถามพี่ลูกศร
ถูกไหม
เอ้า
อ่า
พี่ลูกศรเพราะว่าเขาประสบการณ์โชกโชน
ใช่
ก็
เป็น
เป็นตัวของตัวเอง
นั่นไงว่าแล้วคำนี้
เตรียมเตรียมความสามารถพิเศษที่เป็นความสามารถพิเศษมา
จริงจริงจริง
ในทุกคนแสดงความสามารถพิเศษอะไรวันที่ออดิชั่น
นี่ไงเลี้ยงคนเลยเลี้ยงคนเลย
การ์ตูนการ์ตูนทำ เรียนคนน้อง
ไปเอาข้างหลังไปข้างหลังเลย
น้องน้องน้องบายทำอะไรน้องบายทำอะไร
เอ้ยไม่แต่ว่าพี่พี่ลูกศรนะเก็บไว้เป็น secret
พูดพูดได้ใช่ปะ พูด
พูดได้
พูดชื่อชื่อชื่อตัวการ์ตูนได้ใช่ปะ
พูดได้นะพูดได้นะ
ได้
ได้ใช่ไหมโอเค
พี่ก็เคยพูด
อุ้ยพี่ลูกศรพี่ลูกศรพี่เก็บไว้ในเซฟไว้ดีอยู่แล้ว
หนู หนู หนูหนูร้อง ร้องเพลงเอลซ่า ร้องอะไรนะ
จริงเหรอ
Do you wanna do a
เป็นคนร้องเห
snowman
แอนนาปะ
รอ
พี่เคยสมัครรุ่นห้าแล้วแต่เขาไม่รับผู้ชาย
แต่งหญิงมา
แอนนา
อันนี้หนูไม่รู้จะแนะนำยังไงเลย
ก็เป็น Do you wanna build a snowman
ดิฉัน อิงทำอะไร
แบบต้นฉบับอะนะ
เต้น hip change ให้ดูหน่อย
เออเป็น ใช่เป็นต้นฉบับอะ
ความสามารถพิเศษทำอะไร
อะไรทำ
ไปเลยลูก
ทิปเชน
เต้น hip change ให้ดู
อ๋อไม่เห่าไง
อ๋อใช่
เห่าเล่นเล่นกีตาร์แล้วก็เห่าเหรอ
ทุกคน ทุกคนรู้ปะตอนที่อิงเห่าอ่ะหนูนึกว่ามันในหอมีหมาจริงๆตอนแรก
เสียงเหมือนมาก
ไม่พี่ของโชว์ ไม่อยู่คนเราอยู่รอบเดียวกันเหรอ
ทุกคนทุกคนหันไปดูว่าหมามาจากไหน
รอบแรก
ตอนแรกนึกว่าหมาแพ้วด้วย
ของใครอ่ะ
รอบรอบรอบแรกรอบแรกเล่นกีตาร์ร้องเพลงแล้วก็เห่า
ลูกศร ของยู
โชว์โชว์โชว์
มันคือ มันคือสมมติว่าเล่นกีตาร์อยู่คิดว่าเก่งแต่สุดท้ายก็คิดมา
หวัดดีมิน
คิดว่าว่าแต่ยังรอจะทักมา
นี่วัน วันเดียลืมบล็อกเสร็จ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ทุกคนก็หันไปว่าหมามาจริงๆ
แอบเหมือน
อุ้ยอุ้ยมินมา
ไปกลับแล้วบ๊ายบาย
ไม่หรอก
หวัดดีมิน
ทุกคนน้องไบร
สวัสดี
กลับบ้าน
ทำยังไงถึงจะหล่อเหมือนการ์ตูน
เราก็ไป
อุ้ยหนูหล่อเหรอ
โซหล่อ
คนนี้ไปไหม
คุยใต้แล้ว
คนนี้ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไป
มินเมลมาเร็ว
ไป
มาเร็วมาเร็วมิน
แต่น้องรถขับรักเหมือนกันค่ะ
ไปไหมไป
อาจจะยัง
บายออกกล้องหน่อยเขาบอก
บายบายบายเขาเร็ว
น้องไบรบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปไปไป
น้องไบรไปหาป๊าป๊าแล้วนะครับ มองไม่ มองไม่เห็น
อย่าแย่งกันพูดลูกหนีเร็วเมลกำลังลงมา
หนีเร็วเมลกำลังจะลงมา หรอ
จะไป
จริงอ่ะมาจริง
มาจริงดิ ไปไปไป
เมลกำลังจะลงมาเหรอ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
ขอท่า เขาบอกขอท่าหลีดมือโดชิเลโมหน่อย
หายไวๆนะคะพักผ่อนกินยาเยอะ
นี่ท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่ง
ท่าที่สอง ท่าที่สาม
ท่าที่สาม
ท่าที่สี่
โอนิกิริต้องมีไส้ด้วยนะถึงจะถูก
ท่าท่าใช่ต้องเป็นแบบนี้ทุกคน
ต้องมีไส้นะ
ถ้าทำแบบอื่นคือผิดพลาด
ซึ่งพี่ก็เคยทำแบบไม่มีไส้ด้วย
ใช่ ใช่ซึ่งในนี้ก็มีคนทำไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อันนี้คืออันที่เท่าไหร่แล้วอะ
อ่า
ห้าห้า
ห้า อันนี้อันที่หก
หก
อันที่เจ็ด
เจ็ด
อันที่แปด ทุกคน พี อาร์ พรุ่งนี้ทุกคนต้องเป็นแบบ
เดี๋ยวเมลลงมา
เมลจะลงมาจริงปะ
อันนี้จริงปะ
เมลลงมาจริงปะเมลจะลงมาจริงปะเมลจะลงมา bye bye น้องไบรท์ทุกคน bye bye น้องไบรท์หน่อย
กลัวออดิชั่นรุ่นเจ็ดไม่ติดอะ
อย่ากลัว
ยังไม่เปิดออเลย
ยังไม่เปิดเลย
อย่าแต่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเปิดจริงๆก็อย่ากลัวเพราะถ้ากลัวมันทำให้ใจของเราอะหม่นหมอง
มีเวลาเตรียมตัวอยู่ ใช่มั่นไว้ก่อนเลยว่าติดแน่
ทุกคนห้ามเครียด
ใช่ต้องห้ามเครียด
ห้ามเครียดห้ามแบบห้ามแบบห้ามห้ามแบบยังไงวะห้ามเครียดคือยังแบบห้ามห้ามแบบ
อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่ติดเออใช
กดดันอย่าอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป
่
ชิวๆ
ถ้าทำผิดท่าจะโดน center ตีไหม
ตี
ตี
ตีตำรวจลงเลยล่ะ
ตำรวจลงตำรวจ
ระวัง
blocking
ไปอยู่ถึงหน้าบ้านเลยถ้าไฟกระพริบ
ครบแสนวิวจะทำอะไรกันอะ
แพ้
เทลจะวิ่ง
แพ้กับพี่ลูกศรจะวิ่งหกสถานี
อันนั้นอันนั้นล้านล้าน
อ๋อลาน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มาจริงด้วย
เฮ้ยอย่าพูดชื่อ ไลฟ์อยู่
นี่ ไม่มันจะถึงหนึ่งร้อยล้านวิวแล้วไปดู จะถึงร้อยล้านวิวแล้วไปดู
เราชิได้บ่
ใช่จะร้อยล้านวิวแล้วจะ
ใช่ หมดร้านแล้วเหรอ
go inter แล้วค่ะ ร้อยล้านวิว go inter ร้อยล้านวิว
ทุกคนวันนี้วันนี้มิ้นท์เมลกับการ์ตูนไปไปเล่นกันสามคนด้วยไปไปบ้านไปสวนสนุกกันสามคน
ทุกคนหนูได้หนูได้เพื่อนเป็นเด็กอายุหกขวบด้วย
ใช่ ไม่มีใครฟังเลยทุกคนพูดอย่างเดียว ทุกคนพูดไม่มี
ทุกคนดูนี่หนูจะจุบพี่ลูกศรก่อน
รุ่นหกใครเงียบสุด เอ้ย
ทุกคนเป็นคนเงียบๆค่ะทุกคนไม่เชื่อเนี่ยเห็นไหม เราเป็นคนเงียบ
เอ้ยคิดถึงแสนวิวจุ๊บ center คนละหนึ่งที
หนูจุบไปหลายทีแล้วเออ
มันเกินแล้วอะ
เกินยังไม่แสนเลย
ๆเมลเมลจุ๊บแทนทุกคนแล้ว
เกือบจะปาก
นี่นี่เขาบอกว่าแมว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 เอาจริงมาก
ใครติด skinship ที่สุดในรุ่นหก
แมว
ใช่
ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้ตอนนี้ตอนนี้
โลกหนูเองค่ะ
ช้ำหมดแล้ว
ไม่ได้เจอพี่
ลูกศรสู้ๆนะเดี๋ยวเมลก็โตแล้ว
รู้สึกสู้นะเดี๋ยวเมลก็โต ไม่ได้เจอพี่นะก็แค่วัน
รุ่นหกเฮ้ยหยุดหยุดหยุดรุ่นหกอยู่นิ่งๆสามร้อยคุกกี้
หนึ่งสองสามอึ๊บ
ไอเมล
หยุดหยุดเล่นนึงเดี๋ยวลิ้น
เอาไปเอาไปเอาจริงๆเพื่อเพื่อสามร้อย
อ่ะมามา
เอาเอากี่วิอะวิ่ง
เพื่อ
ขอขอ
เอานี่เอากี่วิจะได้อะไรอ่ะ
เอากี่วิเออเอากี่วิเอากี่วิ
หนึ่งสองสาม
เอากี่วิ ห้าวิห้าวิ
มาค่ะ
โอเค
มาได้แล้วค่ะมา
มาเลย
มาเลยมามาตอนนี้เลย
จริงว่ามาจริงว่า อันนี้
ค่ะสามร้อยสามร้อย มายังมายังไม่รู้
ไม่ถึงวีอะไรห้า
ไม่เห็นมีเลย
อะไร อ่ะเอาไม่เอาอีกรอบห้าให้
เอาใหม่
ใช่ไหม
ห้าวิสุดท้ายสามสอง
สองหนึ่ง มานะคะ
ไม่นิ่ง
นะคะพวกหนูจะไป
ไม่นิ่งคนนี้ไม่นิ่ง
พวกหนูจะไปหากันซื้อขนมกินค่ะ
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์
ขอขยะกินหน่อย ขอนะครับไม่มีตังค์แล้วครับ
เขาถามว่าอยู่กันกี่คน
ร้อย จริงๆมีอิงชาอยู่ตรงนู้นด้วยอิงกับ
ร้อย อิงชากับไลอยู่ตรงนู้นแต่ไลกำลังจะกลับบ้าน
เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอ
เขาถามว่าเมลจะนิ่งกี่โมง
ไม่กลับ
ไม่มีวันนั้น
เขาถามว่าเมลจะนิ่งกี่โมง
ยี่สิบห้านาฬิกา
ไม่บอก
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 ขอสักหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ทำไม
ไม่เอาให้หนึ่งชั่วโมงขอสักแสนหนึ่ง
ฉันสวยจัง พรุ่งนี้ไปกี่โมง
สรุปใน
กี่โมง
อ่ะอ่ะไม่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 
กี่โมง
ตีลังกาโอน
โอนสองร้อยน้องการ์ตูน
พี่ทำยังไงให้ชื่อมันไม่เปิดดี
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าตีลังกาโอนสองร้อยความน้องการ์ตูนทุกคนเคลียร์พื้นที่ให้น้องการ์ตูนหน่อยค่ะ
จริง อ่ะดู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 การ์ตูนการ์ตูน
หนึ่งสองสาม โอนสองร้อยให้น้อง อะไร โอนสองร้อยให้น้องแมว
มา
ไปอีกไหมมีใครอีกไหม
มายังมายัง
ไหนอะ อะไรยังแล้วเราอันนี้ที่ตายแล้วที่ไม่อาไม่ได้ ไม่ไม่ที่เป็นอาไม่
อยากเห็นรุ่นหกเต้นมิวจิกี้เฮ้ยพิงชา
ทุกคนแต่ว่าคนที่ตัวอ่อนที่สุดในรุ่นหกคืออิงชานะ
ใช่อิงชาตัวอ่อน
เออใช่
ทุกคนอิงมีอะไรแต่ว่าอิงมันเตะได้รอบแบบ
มาก
จริง
สิกูโชว์เตะได้แต่ว่าเลย
คือจะจะถึงเพดานแล้วอะ
มาเร็วมาเร็ว
นี่ ทุกคนรู้ป่ะตอนหนูเต้นไหมแต่ว่าหนูเต้นกับอิงใช่ป่ะแล้วอิงมันหันมาทำหน้าไงให้หนู ทุกคนอยากรู้ไหมทุกคนอาจจะ ทุกคนอาจจะไม่เห็น ทุกคนทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอกว่าอิงมันหันหลังให้หนู
พี่เราสามารถหันกล้องไปหามันได้ไหมอะ
โชว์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 ทำได้ไหมให้ฉัน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ทำอย่างนั้นซะหน่อยใส่ร้าย
อิงหันมาทำหน้าอย่างนี้ให้หนูคน
ไม่มาแล้ว
สมมติอันนี้เป็นข้างข้างหน้านะ แล้วหนูก็ขำอ่ะหนูเกือบลืมท่า
ตลกเลยอะ ตลก
พี่สอนเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย พี่พี่สอน
พี่สอน
พี่สอน
พี่สอนลูก
พี่สอน
มาตีลังกาโอนพันหนึ่งอุ้ยบายกลับบ้านแล้ว
น้องใบจะกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้แต่งหน้า
บายมีคนบอกว่าบายตีลังกาโอนหนึ่งพัน
Besides being cute, what else
น้องบายน้องบายไม่ว่าง
have you done today?
ไม่ว่างนะคะ
เจ้าจิกกี้โอนสองพัน
เออไว้ก่อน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 
มีคนปาบอลลูนถามว่าวันนี้เราทำอะไรกันมาบ้าง
วันนี้ทำอะไรมาบ้างนอน
เราซ้อมพี่อาร์ไงคะนี่สองสามคนนี้ไปไหนกันมาดีกว่า
แล้วก็อีกสามคนไปเล่น
ไปเล่นกับเด็กหกขวบมาค่ะ
สวนสนุก
สวนสนุกเราไปสวนสนุกใน
สนุกเก๋
เอาหายไปไหนแล้ว
หนูไปเล่นกับเด็กหกขวบมา
ๆแล้วตอนนี้พี่พี่การ์ตูนแบบสนุกจังเลย
ไปไปวันนี้ไปแกล้งเด็ก วันนี้ไปแกล้งเด็กมาในบ้านบอลคนตัวนี้เขา
เจ็บคอ
สอนจิกกี้หนึ่งพัน
ไอ้นะ
สอน
สอนจิกกี้หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
อาจจะยัง
Secret
เก็บไว้ secret เออ
ไว้ตอนอีกหกปีเดี๋ยวเต้น
หกปีเดี๋ยวเต้น
รถตีลังกา
โอ้โห
โอ้ยหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
หัวการ์ตูนออนสามสาม
รถในกับเพื่อนๆไหม ไม่เลย
ดูทรงน่าจะพอตัว
หนูกำลังโดนสังคมหล่อหลอม
อันนี้ไลฟ์ใครวะ
ที่เขาเจ้าเหรอ
ใช่ใช่
ไปเล่นกับเด็กหรือแย่งเด็กเล่น
ไปแกล้งเด็ก ไปแกล้งเด็ก
ทุกคนเมลแกล้งเด็กเด้อ
ไม่ใช่เนอะ
เสียงแปลว่าแกล้งจริงเสียงอย่างนี้ แบบนี้ต้องโรจิกกี้แล้วล่ะ
ตีลังกาทุกคนอันนี้ขอแปดล้าน
อาจจะยัง
ฮัลโหลค่ะ
ต้องการโรโช
ต้องการรถโชว์ที่มีรุ่นหกเป็นอันมาก
บอกพี่พับเพอร์
พับเพอร์
พี่พับเพอร์
สรุปเดี๋ยวได้ซ้อมจนไม่ได้นอน
ทุกคนชอบป๊อปคอร์นไหมคะ
ทำไม
ทุกคนชอบป๊อปอายไหมคะ
แต่ว่าเราทุกป๊อปเปอร์อะค่ะทุกคนชอบไหมคะ
โอ้ยเอ๊ะ
รุ่นหกสนใจเล่นละครคุณธรรมไหม
มาพี่
ใครจะเป็นใคร
ให้หนูหนูอยากเป็นพี่ลูกสาวเล่น
เล่นพี่เราเล่นแล้ว
มาเล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร
พี่เราเล่นพี่เราเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวคุมไลฟ์ให้ค่ะ เดี๋ยวคุมไลฟ์ให้
ได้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 เป็นเป็นเราเป็นเราเป็น
เราพูดไม่ทันค่ะ เราพูดไม่ทันทุกคน
เสียใจมาก ลุงมึงเข้ามาดูเจ้าสอนกอดกันให้ดูหน่อยครับ
อาจจะอยาก
คนนี้กับคนนี้เป็นเด็กไม่ดีโอเคไหม
โอเคแต่ว่าเราเป็นเราเป็นเด็กเรียน
โอเค
เด็กเรียนถ้าเด็กไม่ดีคือฉันต้องทำอะไร
เด็กไม่ดีทำอะไร
ตามตาม feel
พี่ลูกสาวมานี่
พี่ลูกสาวเป็นอะไร
ทำไมอ่ะ
ซีรีส์แนวตั้งสินะ
เล่นกับเพื่อน
โอชิเบะเจ้าสอน
ไปเป็นครูห้ามเป็นไม่เอาพี่ก็เขาชอบเป็นเด็กไม่ดีแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้พี่สอน มาเลยว่าอะไรเราก็เรา
ทำอะไรนะ
เราทำอะไรแล้วแล้วพี่เขาจะเป็นครูเป็นครูเป็นครู
เราจะทำเป็นเด็ก
ได้นะคะไปแล้วก็แล้วเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเธอมาตบเรานะ
ตบเลยเหรอตบเนี่ยนะ
ใช่มาเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเราไปเรียนหนังสือกันนะ บายบาย
ไปแล้วนะคะ
จบจบแล้วจบแล้ว เดบิวต์จะแสนวิวแล้วเหรอ
ใช่
ใช่เรามาแสนวิวด้วยกันไหม
แสนวิวด้วยกันคืนนี้นอนกี่โมง
เฮ้ยมันจะถึงแล้วเดี๋ยวแค่สองร้อยวิว
จริงปะ
ตอนนี้กี่วิวแล้วเอาให้ดูหน่อยขอดูหน่อยกี่วิวแล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหนอะหาโทรศัพท์อันนั้นเอาของหนูเอามาเลยเอามานี่ เรามาดูกันว่าของเรานั้น ของเรานั้นหนึ่งแสนหรือยัง
จะแสนแล้วถ้าแสนวิวแล้ว
ถ้าแสนวิวทำอะไร
ต้องออกเป็นเก
เบงเคตบกันกลางสอนพี่ลูกศรโนสนโนแคร์
เออโฆษณาโฆษณาโฆษณา
โฆษณาวีเก
ทุกคนทุกคนอีกอีกเดี๋ยวแคปแป๊บนึงแคปเดี๋ยวไอ้นี่ให้
อีกเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยนิดเดียวเอง ถ้าเธอไม่แสนพี่เขาจะไม่ปิดไลฟ์
อีกหก
เออได้เลยล่ะ
หกสิบวิวใครอยากเป็นผู้บุญตาไปดูผู้บุญตาใครมีตาบุญตา พรุ่งนี้ต้องเอาสิ
เขาบอกว่าเก้าเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสองวิว
ไปดู
อุ้ยอีกนิดเดียวเอง เข้าไปดูกันตอนนี้เลย
วิวหนึ่งแสนวิวแล้ว
มาดูด้วยแสนวิว เอ็ม วี
แล้วเท่านี้แล้วทุกคนรีบไปดู
เฮ้ยมันมีสิ่งนี้ด้วยเอามาจากไหนอ่ะ
ดูตอนนี้เลย ให้ประกาศแกให้หมด
แก๊สแก๊สจากการแฟนคลับ
ใช่ ตัวปลอม
เฮ้ยมันกี่วิวตอนเนี้ย กี่แล้วอ่ะเราปั่นให้มันถึงเลยได้ปะวิธีปั่นวิว
หกสิบวิวเองทุกคนดูตอนนี้เลย
มันต้องดูจนจบปะ
ดูสิทุกคน
เปิด เอ็ม
ดีขนาดนี้ โอ๊ยยังไม่มา ดีขนาดนี้ ไม่ดูไม่ได้แล้ว
บ๊ายบาย
อิว
Washington
เจนหก Educator Low Key Boost My Mood Thank you so much
อะไร
อีกยี่สิบสามวิว อีกยี่สิบสามวิว
เย้ ถ้าไม่แสนวิวจะไม่จบไลฟ์
ถ้าไม่ยี่สิบสามวิวเดี๋ยวจะไม่เต้นตลอดไป
จริง ตลอดไปเลยอ่ะ ดิฉัน เอ้ย Love culture more than life only
ว้าว พี่เขาจะต้องเห็นคอมเมนต์นี้
สิ่งดัง
มีคนบนทวิต บ๊ายบาย
ถ้าไม่แสนวิวรถจะแคป
เออใช่ เอามันไม่มีเสียงอ่ะ
เออพี่หลอก
มันไม่มีเสียงอ่ะ
แป๊บนะ ดูหรือยัง
นี่ไงครบยัง
จะครบยังอ่ะ
อันนี้มีเสียงไหมอ่ะ
เท่าไหร่ละ
ดูใน YouTube สิ
อยากครบแล้ว
เออถ่าย
ก็มันหมายถึงว่าเฮ้ยถึงว่าใน YouTube
เฮ้ย
อ๋ออ๋อไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรไลฟ์คุณไป
แสนยัง
เฮ้ยเสร็จแล้วเขาบอกว่าเสร็จ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
รถเมลมาสอนป้าเขียนดอลลี่
เขาบอกว่า
แสนวิวแล้วทุกคน ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งล้านแล้ว
เย้
อีกเก้าแสน นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวใกล้แล้ว
อีกเก้าแสนก็หนึ่งล้านแล้วทุกคน อีกนิดเดียวเองทุกคนพยายามอีกนิดนะ
เอามาทุกคนเดี๋ยวร้านร้านวิวคืนนี้
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ร้านเราไม่จบไลฟ์
ถ้าไม่ร้านเดี๋ยวไม่จบไลฟ์ตลอดชีพ
อยู่ก็อยู่แล้ว
ไหนใครบอกจะหอมแก้มพี่ลูกศร
ใครใครพูด
จุ๊บพี่ลูกศร
I want to meet เจนหก again
กันไหมใครอยู่ข้างหน้า
กระตูน
อีไม่เอา ทุกคนหนูไม่ได้เป็นคนพูดเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ทำ
ไม่
ไม่
เหม็นปะ
เหม็น
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นเลย
จุ๊บ center ถ้า gen หกไปรีคลิป challenge หนูใน TikTok เกินสามคนจะจ่ายตังค์
ไป
แจกให้พี่ดิ
เข้าเลยตอนนี้
แจกเลยได้ไหม
คลิปไหนน้อง เดี๋ยวพี่
เติมลิป
ฮะ
ใครเติมลิป
พี่จะบอกว่าหนูน่าจะเป็นฉัน
อาจจะพี่ด้วยล่ะน่าจะคน
ขอยืม
กี่วิว
น้องปลายฟ้า
เชน
เขาบอกเขาจะหิบเชน
ได้ค่ะทุกคนขอไป ขอไปแต่งฝึกก่อน
ไปฝึกก่อน
ไม่ฝึกกัน
ขอลิปหน่อยสิใครมีบ้าง
ไม่ได้เอาลงมาเลย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
มีนี่จะดูนี่
เดี๋ยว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 แสนแล้วพี่จะเลิกโอชิ
อย่าต่อยเลย
พี่จะเลิกโอชิคนอื่นแล้วครับ
อ๋อวิธีใหม่เหรอ
เฮ้ยดูดีขึ้นปะ
อะไรอ่ะรู้จักเติมลิง มีคนบอกว่ารู้จักเติมลิงเปล่า เติมลิงอาจจะยัง
เติมลิง
เฮ้ยดูดีขึ้นเหมือนเดิมเลย
นี่คือเหมือนเดิม
เพราะว่าสวยอยู่แล้ว
ว้าว
เขาบอกรู้จักเติมลิง
เพื่อนเป็นบายเฮเชน
ฉันไม่จะกิน
จังวันนั้นเนี่ยว่าไหมเชน
ตื้อตื้อตื้อมาเฮเชนตื้อตื้อเออพูดหนูซ้อมนานมากเลย
แสนวิวแล้วกดคามีสองทีได้
ดูคนนี้ดูคนนี้
เทคแรก แบบตื้อตื้อตื้อมาฮิวเชน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ทุกคนใครอยากดูก็ไปดูที่ Melody of Life ได้นะครับ วันที่ สิบเก้า นี้รุ่นหกและ
และ
ไซไซเรน
อย่า
ด้วยมา
อย่า อย่า
แล้วจะเพลงอะไรบ้าง
เกิดมาไม่เคยเจอใครน่ารักเท่าน้องการ์ตูนเลยครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ตัวชิเตโม
แกถ่ายนั่นหรอ
หนึ่งล้านวิวลูกศรทำอะไรดี
บอกแล้ว
ตั้งแต่สถานีคูคตไปเคหะ
ผมนี่กดคามีโรสองครั้งเลย
ถ่ายไหมพี่
กี่วัน
กี่วันถึงแล้ว
ตลอดชีวิต
ตลอดชีพ
ไลฟ์ลูกศรที่ไม่เหมือนไลฟ์ลูกศรนี่ไลฟ์เขาเจ้าเฮ้ย
หลุด
ว้ายคนนี้ขอโทษ ไม่ได้
อุ้ยสายตาแย่มาก
ไม่ให้อภัยค่ะน้องโอเค
เขาเจ้าโอลี่แต่การ์ตูนน่ารักเกิน มีคนนอกใจ มีคนนอกใจพี่
ป้าไม่ว่างไว้เจอกันงานหน้านะเด็กๆไม่เป็นไร
ได้เลย
ไม่เป็นไร ป้า
เออ
ป้าไม่เป็นไรค่ะป้าไม่เป็นไรเลยหลานที่รอได้เสมอเลย
ถ้าพี่ลูกศรมี
กับการที่แบบทุกคนเดินเข้ามาหาเราแล้ว
spoil
ว่าเราเป็นหลานแล้วอะ
Setlist เมโลดี้
spoil Setlist Melody of Life
ไม่บอก
ไม่บอก
รู้แค่ว่ามันเจ๋งมาก
ใช่มี Hip Chain
ใช่มีแค่นั้นแหละ
และมีรุ่นหกหรือรุ่นหกเต้น Hip Chain
เรื่องของเต้น Hip Chain
เต้นโมเต้นโม
เอ้ยเขาบอกว่าตามสี่สิบแปดพอรุ่นหกเลย
เย้
ขอบคุณค่ะ
แต่พี่เต้นอะไร
ใครเก็บโทรศัพท์เราดิโทษที โทรศัพท์หนูเอง
ใครเลยอ่ะ
ป้าโรดไม่ได้ไปแล้วนะสิบเก้าไม่เป็นไร เรามีงานอื่นเยอะ
อายพี่
Melody of Life รุ่นหกขึ้นไหมครับ เอ้า
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นแล้ว
งอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะชี
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะว้าว
ขอบคุณค่ะพวกหนูพรุ่งนี้ต้องไปตื่นเช้าคิวเทต้องไปแล้ว
ไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคิวเทโอป้า
บ๊ายบาย
เขาแปดชั่วโมง
โอป้าทัชชีกับคิวเทโอป้า
โอ้ ทุกคนเมื่อกี้ได้ได้สารจากสวรรค์มาว่าถ้าพรุ่งนี้พวกหนูใครเต้นผิดคนละห้าร้อยบาท
เขาสารจากโอป้าทัชชี
แม่ถามว่าถ้าพรุ่งนี้พวกหนูใครเต้นผิดพวกหนูต้องเสียคนละห้าร้อยบาทกระเป๋าพี่สอนเข้าพี่สอนเพราะว่าคนที่อยู่แล้ว แล้วคนเดียวที่จะรู้ว่ามันผิดหรือเปล่า ทุกคนเราจะ say bye bye แล้วนะ
เฮ้ยพี่เอมี่ไลฟ์
โรสขอเสียงแมนแมนโปรโมทงานเมโลดี้
โอ้ยพี่เอมี่ไล
อ้าว
ฟ์
เราจะให้พี่
เสียงแมนแมนโปรโมทเมโลดี้คืออะไร
พี่รถ
ขอเสียงแมนไหมเขาให้เราทำเสียงแมน
เสียงแม่แม่เชิญชวนให้เขาให้เขาเข้ามาดูพวกเราในวันนั้น
อ๋อ โอเคค่ะทุกคนถ้าทุกคนไม่มางาน Melody of Life หนูจะลิงละนะ
ไม่งั้นพี่ลูกศรจะลิงแล้วนะ
พี่คนนี้เขาเดินจนเขาแบบเขาชินชาเขาก็ลืมไปแล้ว
ลิงแล้วนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมานะ
มากันเยอะๆใช่แล้วโรตู้หนึ่งแอคก่อนไป
บุคคลที่ตกใจกับการ กับการ skinship ที่สุด
ทุกคนสามสองหนึ่งสวัสดีแล้วคนข้างหน้าปิดไลฟ์โอเคไหม
อุ้ยอย่าเพิ่งไปได้ไหม
ไม่สวัสดีจัด
อย่าเพิ่งไปได้ไหม
อย่าเพิ่งไปได้ไหมอ่ะ
สวัสดีนะสวัสดีจัด blocking คืออะไร
โอ้โอ้โอ้ตายตายตายมามา
มีคนนั่งมีคนนั่งนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้แล้วใครจะเปิดปิดไลฟ์อ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่รถ
ย่อสวัสดีก่อนย่อ
ไม่ได้เราเราทำให้เป็นอย่างนี้พี่ทำพี่ทำเป็น
ย่อ จังหวะนี้โรสเขาต้องกล่าว
ต้องทำไงอ่ะ
จังหวะนี้ตำแหน่งโรสเขาต้องกล่าว
ไป ไปไปทำไปทำไป
ไป
blocking พี่รถ
อันนี้พี่เราทำเราอาจจะไม่ควรอยู่ด้วยกัน
พี่รถตรงนี้พี่รถโอเคจริงๆแล้วพี่รถทำแบบนี้
ทำไงวะ
เอ้ยเอียงเอียงแบบนี้
ไม่เราต้องทำตาม
พี่พี่รถต้องพี่รถเออแหละ
แล้วพี่ทำไง
ทำไงอ่ะ
จังหวะนี้เราอาจจะต้องเป็นคนกล่าว
สวยอะสวย
สวยสวยสวย ทุกคนค่ะ
ขอบคุณแสนวิว
ขอบคุณแสนวิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ